สวัสดีค่ะ วันนี้ห้องสมุดประชาชนอำเภอแม่ใจนะคะ มีกิจกรรมส่งเสริมการเรียนรู้ตามอัธยาศัย การทำเจลแอลกอฮอล์ต้านภัยโรคโควิด สิบเก้า มาฝากค่ะสำหรับกิจกรรมนี้นะคะ เป็นโครงการของกศน.ตำบลศรีถ้อยนะคะ ร่วมกับห้องสมุดประชาชนอำเภอแม่ใจ มีวัตถุประสงค์เพื่อที่จะให้ความรู้เกี่ยวกับการดูแลรักษาตัวเองนะคะของประชาชนโดยทั่วไปให้ห่างไกลจากโรคระบาดโควิด สิบเก้า ค่ะ สำหรับคลิปนี้นะคะจะเป็นการสอนการทำเจลแอลกอฮอล์นะคะ ซึ่งวิทยากรนะคะก็ได้ให้ความรู้นะคะเกี่ยวกับสารก่อเจลนะคะ อย่างเช่นสารคาร์โบเมอร์นะคะ เป็นสารที่ทำให้เกิดเนื้อเจลนะคะ โดยอาศัยการนิวทรัลไลซ์ด้วยด่างนะคะ ด่างหรือ อ่า เขาเรียกว่าเป็นสารเพิ่มความหนืดในเจลนะคะ ส่วนประกอบของเจลแอลกอฮอล์โดยทั่วไปนะคะ มักจะมี สารที่ก่อให้เกิดความหนืดนะคะ แอลกอฮอล์นะคะ แอลกอฮอล์ก็คือจะเป็นชนิดเอทิลแอลกอฮอล์นะคะ ค่ะ แล้วก็มีสารที่ช่วยบำรุงผิวนะคะ เพื่อทำให้เอ่อเกิดความชุ่มชื้นกับผิวสัมผัสของเราค่ะ อาจจะมีน้ำหอมด้วยค่ะ ค่ะ สำหรับวันนี้นะคะ จะมีผู้เรียนทั้งหมดอยู่ ยี่สิบ คนนะคะ เป็นประชาชนโดยทั่วไปค่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าบรรยากาศการเรียนรู้การทำเจลแอลกอฮอล์ของกศน.ตำบลศรีถ้อยนั้นเป็นอย่างไร ติดตามชมกันนะคะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อสุนีวงศ์วานเรือน เป็นครูกศนตำบลศรีถ้อย เรามีการจัดกิจกรรมการศึกษาตามอัธยาศัยในเรื่องของโครงการส่งเสริมการเรียนรู้ต้านภัยโรคโควิด สิบเก้า ค่ะ และมีมีการจัดกิจกรรมที่หลากหลายนะคะ ก็มีการอบรมให้ความรู้การดูแลตนเอง ห่างไกลจากโรคระบาดโควิด สิบเก้า นะคะ แล้วก็จะมีการทำสาธิตเจลล้างมือค่ะ
นะคะ กดค่อยๆ อันที่สอง
เอ้
ใส่ลงไปเลยค่ะ
มันจะเดินนะเพราะเพราะแนวกัน
หมดเลย เจ้าเอาแกะออกกัน ค่อยๆแกะค่อยๆบีบไม่เป็นสารเคมีแล้วไหมนะ
ได้ยังคะ
มันนะเรามันเนี่ยผม
พี่ดีมเป็นถ่ายตรงนี้ได้นะ คราวนี้ก็ เสร็จยังคะ ใส่ไปแล้วแม่ อ่า อ่า
เปลี่ยนได้อะ
ที่สาม
ระวังปิวเข้าตานะคะ
ใส่ได้ไหมกัน
เจ้าค่อยๆใส่โรยลงไปนะคะแม่
ใส่มา
โรยลงไป
นี่นี่นี่ยังไม่ตัดยัง
แม่แจ้งกันไกลตัด อันนี้ก็คนนะคะ พอใส่แล้วคนห้านาทีจับเวลาเลยห้านาทีตอนนี้ จับเวลาไข่ออกมานะเจ้าคนตลอดไปในทางเดียวกันห้านาทีนะเจ้า คนเลยเจ้า
คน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 
คือมันเข้ากันค่ะให้สารมันละลาย พูดถึงกะละมังนี่มันก็สำคัญนะคะถ้าเป็นกะละมังพลาสติกเนี่ยอาจจะขึ้นมาเข้ากันได้ ห้านาทีจับเวลา คนแบบน้องคนนี่ค่ะแม่ ให้มันเรื่อยๆเสมอกันโอเค เอ๊ะ
เดี๋ยวเขียวแล้วเหรอ
ใส่คนใส่
แม่คนยังนอกนี่แม่คนยังนอกนี่ คนนั่นมัน
ใส่สามนะคะสี่นะคะ
สามสามยูเจ้าสามห้านาที
เออป้าล้าไปถึงแล้ว
อ้าวแล้วเขาใส่สี
เออ คน
จังหวะ
ใส่อันเดียวอยู่กะ
ใส่สองนะคะใส่
เอ๊ะ
สามแล้วนะ
ว่าก็ได้ก็เอ๊ะนะ
สาม
นาที
สามนาที
พี่ดีขอขอใส่เลย เออ เขาผสมเซตใช้ได้เหมือนเลยค่ะ
แล้วมันมันมีวันหมดอายุกว่าเจ้านี่
มีมีอยู่ค่ะแต่หมายถึงว่า มันก็เขาได้แต่ใจได้แบบไปถึงวันหมดอายุอะค่ะเพราะมันแค่หนึ่งกิโล อย่างน้อยมันก็น่าจะได้สักปีนึงค่ะ มันอยู่ที่กลิ่นนะคะถ้ากลิ่นมันนี่แล้วมันใช้ไม่ได้อะ
เออป้า คนคนไปอีกป้าคนคนนั่นเนี่ย
เอ๊ะอย่าง
น้องคนไปอีก
คนมันเข้ากันแม่
คนอีก
เข้ากัน
นั่นคนอยู่คนเป็นคนถูกนะ
นั่นก็ใส่สี
ใส่อย่าง
ก่อนนะจ๊ะ
มันมีสี เดี๋ยวแล้วก็สีขาวใส่แล้ว
แป้งกินกับแป้งสี
อันนั้นแม่ใส่สีเนี่ยเนาะ
สีฟ้านะมันเป็นแป้งสี
เป็นสีขาวเป็นกรีนน้ำหอม
คนนะคะ เดี๋ยวมันเก่งเลย
พอดีมาพอ
เดี๋ยวห้านาทีเป็นแม่ เก่งแบบ
กินเฟิ้งแต่ยังเฟิ้งไปเป็นฟ้องมัน ตายตุ้ยตุ้ยตุ้ยก็ก็ร่วงไป
ตอนนี้เราคนเจลนะคะ เป็นเจลแล้วนะคะ คนอีก สิบห้า นาทีนะคะ
เนี่ยของอันนี้บอก ค่ะ สำหรับวันนี้นะคะ ผู้เรียนนะคะของเรานะคะก็ร่วมกิจกรรมได้ดีมากค่ะ แล้วก็ทำเจลออกมาได้ดีและมีความรู้ แล้วก็สามารถเอานำไปใช้ในครัวในครัวเรือนได้ค่ะ เพื่อรักษา ตนเองและครอบครัวให้ห่างไกลกับ โรคระบาด โควิด สิบเก้า ค่ะ
วันนี้ได้แบบไหนบ้างคะ
วันนี้ได้หลายอย่างนะคะ ได้ทั้งความรู้
เป็นเป็นเจลแบบ
ค่ะ เป็นเจลแบบ
หัวปั๊ม
ค่ะ ตัวปั๊มแล้วก็ตัวนี้สามารถพกพาได้นะคะ ในไปไหนเราก็สามารถ ล้างมือให้สะอาดทุกครั้งค่ะทำให้ห่างไกลกับ กับโรคที่ระบาดในในตอนนี้นะคะ